สวัสดีเจ้า วันนี้ครัวเจไม่จ๋ำเจ by sopa เฮาจะมาตำน้ำพริกเห็ดหล่มเนาะ เห็ดหล่มตี้เฮาล้างหื้อสะอาดเรียบร้อยแล้ว พริกเนี่ยก็คั่วเรียบร้อยแล้วนะเจ้า เฮาจะมีแค่สามอย่างก็คือเห็ด พริกขี้หนูคั่ว แล้วก็ผงปรุงรสฟ้าไทยเจ้า โอเค เฮามาดูขั้นตอนต่อไปนะเจ้าเนาะ ขั้นตอนต่อไปเนาะ อ่า ก็จะไปตำ แต่เฮาจะบ่ตำ เฮาจะลงเครื่องปั่นเลยทีเดียว ง่ายและสะดวก ใส่เลยเลยเจ้า เอาเห็ดตี้เฮาล้างเรียบร้อยเนี่ย ปั่นด้วยกั๋นเลย แล้วก็ใส่ผงปรุงรสไปในนี้เลยเจ้า โอเค แล้วก็เอา เฮาเอาไปปั่นหื้อละเอียดนะเจ้าเนาะ ขั้นตอนต่อไปเฮาก็เอากระทะตั้งไฟแล้วก็ใส่น้ำมัน แล้วเฮาก็เอาเห็ดตี้เฮาไปโขลกหรือว่าเฮาไปปั่นตะกี้เนาะ เอาลงผัดน้ำมัน แล้วก็ปรุงรสต๋ามใจ๋ชอบเลยนะเจ้าเนาะ แล้วเฮาก็เอามาคั่วแบบนี้เนาะ คั่วหื้อเห็ดสุก ส่วนเฮาก็ปรุงรสต๋ามใจ๋ชอบ ใส่ อ่า มีแค่ อ่า ถ้ามันบ่เก็มก็เติมเกลือลงไปนิดหน่อยนะเจ้าเนาะ ถ้าหากว่ารสชาติโอเคแล้วเฮาก็สามารถที่จะเอาตักใส่จานใส่ถ้วยเสิร์ฟได้เลยนะเจ้า อ่า หน้าต๋าของเห็ด หรือน้ำพริกเห็ดหล่มก็ออกมาก็จะประมาณนี้นะเจ้า เฮาก็จะกิ๋นกับ อ่า ฟักทองนึ่งเนาะ หรือว่ามะเขือพวงนึ่ง แล้วก็บะเขือเผานะเจ้าเนาะ แต่จะกับกับผักสดก็ได้ แอมกับผักสดก็ได้นะเจ้า สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป๋นก๋ำลังใจ๋ในก๋านทำคลิปต่อๆ ไปนะเจ้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีเจ้า